สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบหก ธันวา มีพัสดุนะฮะส่งมาเมื่อวันที่ สิบห้า เมื่อวานนี้นะครับ ส่งมาจากเคอรี่นะครับ เจ้าของพระก็ส่งพระมาขายผมนะครับ โด่งอ้อมน้อย ตกลงว่าส่งพระให้ผมก่อน ผมได้รับพระเขาเอาเงินให้เขาทันทีตามตกลงนะครับ เดี๋ยวไปแกะดูครับว่าด้านในมีอะไรนะครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับ มาถึงสักสี่โมงครึ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวแกะดูกันเลยครับ เป็นการเชื่อในเครดิตนะฮะ ส่งพระมาขายผมนะครับ ส่งมาให้ผมก่อน ผมได้รับพระเงินเด้งเข้าบัญชีเลยครับ แพ็คห่อมาอย่างแน่นหนานะครับแบบนี้ อ่า นี่มันจะมีประมาณ สามสี่ องค์นะครับ เบื้องต้นก็เป็นหลวงพ่อลุ่ง ประมาณ สาม องค์นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่หลิว หนึ่งองค์ ห่อทิชชู่อย่างดีเลยครับนี่ นี่นะ นี่องค์แรก องค์แรกนี่จะเป็นเหรียญจิ๋วปีสามแปด นะฮะ เหรียญจิ๋วปีสามแปดนะครับ อันนี้ มีกล่องแบบนี้นะครับ โอ้โหพระสวยมากครับองค์นี้ เป็นปีสามแปด บล็อกสองหางตรงนิยมนะแบบนี้นะ มีกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สาม ถือว่าแพ็คมา ดีมากนะครับ องค์นี้ก็สามแปดบล็อกสองหางตรงนิยมเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันโอ้โหผิวลุ้งเดิมๆนะแบบนี้ สามองค์แล้ว องค์นี้เป็นหลวงปู่หลิวนะครับ อืม ก็เป็น นี่ โอเคนะครับ ทั้งหมดสี่องค์ พระก็เรียบร้อยดีนะฮะ เดี๋ยวผมก็ จัดการโอนเงินให้เจ้าของพระตามที่ตกลงไว้นะครับ พระก็เยอะมากนะครับช่วงนี้ เยอะจริงๆนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการส่งพระมาขายผมนะครับ ทักเฟซหลักเฟซนี้นะครับ โด่งอ้อมน้อย นะ เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ จะมีเครดิตนะฮะ ตกกดตรงนี้กดลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีคนถูกใจอยู่ก็ สามพันสี่ร้อย กว่าไลค์ นะ ตัวจริงเสียงจริง นะ ขอบคุณนะครับที่ส่งพระมาให้ผมรับเช่าแล้วส่งมาให้ก่อนนะครับ ผมได้รับพระโอนเงินทันทีตามตกลงนะ ขอบคุณมากครับ